พ่อนอนนี่เหรอ
ให้พ่อเป็นเบบี
พ่อนะเป็นเบบี โอเคโอเค
พ่อเป็นเบบี
แล้วหนูนอนไหนอะ หนูนอนเตียงใหญ่เหรอ
ให้นอนเตียงใหญ่
แล้วพ่อนอนเตียงเล็กเนี่ยนะ
ใช่
อ้าว
พ่อเป็นเบบี
อ้าว
Good night baby พ่อมาแล้ว
อ้าวโอเค good night
พี่หมี นี่แหละพี่ผี
ไม่มี เอามาข้างล่างสิ
โอ้ ทุกคน พอเลยขึ้นก่อนอยู่ตรงนั้นก่อนไปสร้างบ้านก่อน
อ้าวมาใส่แว่นตาด้วย
ไปตำรวจเนาะ
อ่าฮะ
ตำรวจจับพ่อนะ
อ่าฮะ
ถ้าว่าใช้ว่าได้ไปตำรวจจับพ่อเลย
อ่าฮะ
ตำรวจจับพ่อเลยกัน สวัสดีใช่ไหมตำรวจจับพ่อ
สวัสดีฉันเป็นพ่อน้องไบร์ท
และติดดู พ่อไม่อยากให้เป็นตำรวจ ไม่อยากให้พ่อเป็นผีดีกว่า พ่อคันนี้เป็นพ่อของไบร์ท
Thank you
พ่อจะทำอะไร
พ่อจะจับดูแปรงฟัน ไปแปรงฟัน
ไม่เอาไม่เอา อยากเล่นก่อน ที่ไม่ให้ไปเล่น โดนผีกัด พ่อมีตุ๊กตากับไบร์ท
ไปแปรงฟันก่อน
พ่อมีตุ๊กตากับไบร์ทหน่อย ถ้ามีตุ๊กตากับไบร์ทสิ
ไหนตุ๊กตา
นู่นปลาหมึกอะ
ไหนปลาหมึก
นู่น แล้วหนู ให้พ่อทำอะไร
ดึงให้มันตึงไง
ไม่เก่ง จุงสนุก ต้องเก่ง พ่อ ไปสร้างบ้าน
ไปแปรงฟันก่อน
เขามันเป็นเพื่อนกัน
Thank you.
พ่อ ช่วยจะเอามา พ่อสร้างบ้านไป หา ไป พ่อไว้เดี๋ยวนี้
Thank you.
เอาไว้แอบ พ่อ มึงไว้เหนื่อย
ไปแปรงฟันกัน
บอกแม่มาก็กลายแบบกัน
ไม่คุณแม่มาต้องนอนแล้ว
พ่อ พ่อไม่ยัง เฮ้ย เปิดไฟหน่อยพ่อ พ่อเปิดไฟหน่อย
ฝาอะไร
ไฟนี้อ่ะจ้า ไม่ใช่นี่มันของเธอของเรา ไม่ใช่สาวตุ๊กตา เป็นเบอร์เกอร์ เบอร์เกอร์เล็ก
อืม
พ่อ
ไปแปรงฟันได้ละ
ไม่เอา พ่อ
ขา
จะตาม
Thank you.
จะไปอาบน้ำ
มาแปรงฟัน
พ่อ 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 พ่อเกิดอะไรขึ้น พ่อ พ่อ
มาแปรงฟัน <laughs> ไปแปรงฟันแปรงฟัน
ใหญ่
จับได้แล้วแปรงฟันดีกว่า ไบร์ทตื่นได้
ให้เป็นเก็บของด้วย
เอามาทีละคน เอามา โดนมาไปมา ทีละคนทีละคน มา
พ่อเขาจับมันมีใบจับคนนี้
โดนมา
ไว้มีในก่อนเลย
สอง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 นั่งสองขา นั่ง เอามา
เอาไว้จับอันพ่อไว้เอาเจ้าเอ้ย
เอาต้นไหน
ไว้ก่อนนะ
เอาเอา
ไว้เล่น
โซนไหม
พ่อไปจับ
เอามามา มา เล่นอะไรกันเนี่ย เอ้ย
พ่อแม่
โอ้ย
พ่อแม่มายัง
ยัง
พ่อมาเล่นใหม่ มาเล่นปิน มาเล่นปินบินสองอันพ่อมาเล่นยืนกัน มาเล่นยืนปินอ่ะ เล่นยืนบิน ที่จะปินไปเลยนะ
ดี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 ไปยืนใหม่ ดีดี โดนพระเดี๋ยวพระแตก
บินเลย
เอาพระมา thank you thank you โอ
เจ็บม้าก
ได้ดี
สนุกมากเอาอีก
เนี่ย
ไม่เจ็บ
เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวพ่อไปอยู่พ่อนอน
เป็นไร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  ฮะ
พ่ออยากเล่นอีกอ่ะ
เอามา
ได้ หนักชิมเลย
เอามามามา
หนักชิมเลยอ่ะ
มามา
หนักชิมเลย
มามามาเล่นอะไรเล่นท่าอะไร เล่นท่าอะไร
เล่นท่านี้
เดี๋ยวน้องดิ น้องเป็นไรไม่รู้มานอนมา
พ่อขา
ฮะ เดี๋ยวรอ
พ่อขา
เดี๋ยวมันน้องเป็นไรไม่รู้
ไหนดูหน่อย
อ๋อน้องกินจุ๊บแม่ แม่ไม่มา เดี๋ยวรอแม่แป๊บนึง เดี๋ยวก็ไปกดดิ
จะยังแบบพ่อ ยกขาให้หน่อยพ่อ ยกขาอีกนิด จะปีนเลย พ่อปีนสิ เอาขาขึ้น เอาขาขึ้น เอาขาขึ้นเอาขาขึ้นอีก ก็ไม่ไหว
ลงยัง
ไม่ลง ลงไว้จริงเลย
ลงยัง
ยัง พ่อโจ้
ลงยัง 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 โอ้พ่อหนักแล้วหมดแรงด้วย อะไร นอนกัน
ไปจุ๊
เดี๋ยวรอกันดิแม่ไม่มาเลย
โอ้ยกินแล้ว
รอแป๊บนึงแม่ไม่มา
กินเลย
รอแม่ก่อน
กินเลย ตลกตลกออก ไม่อยากทำนะบี เขาจะเปิดตาด้วยสิไว้ดาวไว้ดู
ปากแตกนี่เจ็บ นวดนวดนะ อ๋อ นวดนะนวดนะ
พ่อโจ้ขอ
ก็ดูแม่นึง
ไปแล้วเหรอ เอ๊ะ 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 เออ เออ เข้ามาเออ เออ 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 อาจุ เออ
พ่ออยู่ไหนอะ
ฮะ
พ่ออยู่ไหนอะ
อาจุอยู่ อาจุ
พ่อแอบตรงไหนอะ
ไป รอแป๊บนึง รอ มาไปถึงอ่ะ ไป รักคุณ ใครรักกูเนี่ย ไม่ได้ เรา ตัว ดู เราขึ้นมาแล้วคุณ
ไว้ปลดล็อก ปลดลูกเล็กๆหน่อยหมุนลูกเล็กๆหน่อย
ตรงนี้ใช่ไหม
นี่ไงเห็นไหมนี่ปลดล็อกให้พ่อเรียบร้อย อะไรอ่ะ ไป ไปเดี๋ยว
ตามมา มาที่ตัวเองเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ที่ตัวเองเดี๋ยวนี้ นอน
ไปมานอน นอนไป ไปมาพ่อกอด
สายขาค่ะ
มาพ่อกอดไหมเร็ว
เราตั้งดีกา
อือฮึ
ตั้งดีกา
ยังครับ
ตั้งดีกาให้หน่อย มีใครมานั่งขาบ้างไหมเนี่ย ไม่เหรอ ไม่ได้แล้วคน
เค้กเค้กตอนเค้ก โอน
จะกอดขาไว้หน่อย
โอนอยู่ไหน
นี่ไงตัวสุดท้าย
โอน ขอกอดหน่อย
เรากอดสายก็ได้
โอนหาย
ไอ้
ไหนไหนจะมา
นี่คือหาไม่ไหน แล้ว คนนี้ขับไว้เลย ให้นอนขับไว้เลย ไม่ชอบ ไม่มีใครกอดไว้เลย
นี่ไงขอแบบนี้
ไม่กอดน้องเฟยนะ
นี่ต่อไปเนี่ย
ไม่
รู้
<laughs>